สวัสดีครับ วันนี้มายกยอดเจ้า Philodendron Brasil หรือที่คนไทยเรียกว่าพลูบราซิลครับ มีขนาดใหญ่มากเมื่อความสูงเกินหลัก 2.5 เมตรขึ้นไปนะครับ สำหรับยอดใหม่นี้วัดความยาวได้ 19 เซนติเมตรครับ ชมกันให้ชัดๆ วัดกันให้เห็นๆครับสำหรับ Philodendron Brasil ยอดใหม่ครับ และเมื่อสัก 6 เดือนที่ผ่านมาผมก็ขึ้นไปตัดที่ความสูง 3.8 เซนนะครับสำหรับยอดนี้ได้มาจากการตัด Philodendron Brasil 2 สีนะครับ เป็น lemon lime ส่วนอันนี้เป็นแกบบี้ได้มาจากการตัดพลูบราซิล 3 สี และนี่เป็น Philodendron Brasil ไซส์ปกติทั่วไปที่เราพบเห็น ก็จะมีขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากสัก 10 เซน และหลังจากเขาไต่ขึ้นบนยอดต้นมะม่วงนะครับ นี่นะครับสังเกตได้ว่า อยู่กันมานานน่าจะเป็น 2 ปี แล้วนะครับสำหรับการไต่ขึ้นของเจ้า Philodendron Brasil ก็ไต่วนรอบของต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ อาจจะมีใบเขียวบ้าง เหลืองบ้าง มีลวดลายบ้างก็สุดแล้วแต่ นี่ผมก็วางบันได ขึ้นไป คราวที่แล้วผมก็ปีนขึ้นไปตัดนะครับ ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็เพื่อ อยากให้เป็นการทดลองนะครับ ให้ทุกคนเห็นว่าการยกยอด เจ้า Philodendron Brasil ที่ความสูงระดับเนี่ย และเวลาเอามา ตัดชำข้างล่างนะครับ จะเกิดผลอย่างไร ทุกท่านที่สนใจก็ย้อนกลับไปดูใน EP 1 EP 2 ได้นะครับสำหรับการ ยกยอดเจ้า Philodendron Brasil อันนี้ถือว่าเป็น EP 3 นะครับ ยกยอดให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ความสูงเกินขึ้นไปอีกนะครับ 4 เมตร ครับสังเกตได้ว่ามีสีเขียวล้วนบ้างนะครับ ถือเป็นเรื่องปกติ นี่จะมีลายนะครับ บนยอดบนๆก็จะมี ท่อนที่ได้ยอดที่เป็นสีเขียวบ้าง แล้วก็มียอดลายบ้าง ก็สุดแล้วแต่ธรรมชาติ ผมก็ทดลองแผนกล้องให้ดูนะครับว่า มันสูงจริงๆครับสำหรับคนที่กลัวความสูงก็อาจจะ ใช้วิธีการแบบนี้ได้ลำบาก ส่วนตัวผมเองก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในบันไดเหล็กอันนี้นะครับ แม้จะหนักแต่ก็มีความแข็งแรงใช้มานานหลายปี ก็ถือว่าอยู่ร่วมกันมานาน ก็สังเกตนะครับว่ามีรากเขาติดอยู่ที่ลำต้นมะม่วง ผมก็ทำการค่อยๆดึงออกมานะครับ จะมีรากเล็กๆเอาไว้เกาะเกี่ยว ลำต้นของมะม่วง นี่ผมก็ดึงออกมาให้เห็นนะครับว่า เขายาว นี่มาดูตาเก่านะครับ ที่ตัดเอาไว้เมื่อสัก 6 เดือนที่ผ่านมา สังเกตได้ว่าตรงนี้ก็แห้งไปแล้วก็แตกขึ้นมานะครับ เป็นยอดใหม่ ระหว่างข้อของใบก็จะมีรากเล็กๆนะครับ เอาไว้สำหรับยึดติดผิวของลำต้นมะม่วง นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ต้องค่อยๆดึงนะครับ เพื่อให้รากเสียหายน้อยที่สุด สังเกตได้ว่ายอดใหม่ยอดนี้นะครับ มีสัดส่วนของผิวพื้นใบที่เป็นสีเหลืองมากกว่าสีเขียว ค่อนข้างสว่างสดใสนะครับ สำหรับผู้ที่กลัวความสูงก็อย่าเพิ่งมองลงไปด้านล่าง ก็อาจจะรู้สึกเสียวขึ้นมาได้นะครับ ให้เรามองขึ้นไปด้านบนเท่านั้น นี่เป็นเทคนิคการปีนบันไดนะครับ ผมก็ ค่อนข้างโลดโผนโจนทะยานหน่อยครับ ในการซ่อมโรงเรือนบ้าง ปีนต้นไม้บ้าง เคยใช้บันไดไม้ไผ่แล้วก็ น่ากลัวบ้างก็เลยซื้อบันไดเหล็กขึ้นมา นี่นะครับ สังเกตนะครับว่า ยอดยาวทีเดียวครับสำหรับยอดนี้ นี่ตัดเรียบร้อยครับ ปัญหาของการถ่ายทำก็คือ มือหนึ่งต้องจับกล้องไปด้วยนะครับ อีกมือหนึ่งต้องจับยอดไม้ไปด้วย แล้วก็ต้องพกมีด ขึ้นไปตัด ฉะนั้นบางจุดที่ ควรจะเห็นการตัดก็ขอละเอาไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย ผมก็ต้องค่อยๆไต่ลงมาสู่ด้านล่างอย่าง ช้าๆเพื่อความปลอดภัยครับ ทั้งยอด ทั้งคน ครับทั้งกล้องด้วยนะครับ ถ้าตกไปก็สูญเสีย ไปได้ทุกฝ่ายนะครับ อันนี้ก็ลงสู่ด้านล่างด้วยความปลอดภัยนะครับ เยี่ยมยอดนะครับ จากนั้นนะครับค่อยนำเจ้ายอด Philodendron Brasil ที่มีร่างยักษ์แบบนี้มา ชื่นชมดูนะครับ มาวัดไซส์วัดขนาดให้เห็นกันนะครับ จะได้เห็นกันว่ามันมีขนาดใบที่ใหญ่กว่าปกติจริงๆ บางครั้งถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ในการวัดนะครับ ก็จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้ยากครับ พ่อค้าแม่ค้าบางคนไม่มีอะไรมาเทียบเคียงเลยก็ บางทีมุมภาพมันก็หลอกตา วัดความกว้างได้ 12 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 19 เซนติเมตร อีกใบอื่นก็จะมีความยาวความกว้างต่างกัน แต่ลวดลายใบสังเกตนะครับว่าธรรมชาติได้สร้าง สีสัน ความหนักเบา สีโทนอ่อนโทนแก่ นะครับ มาได้แตกต่างกันในแทบทุกใบ ซึ่งเราจะไปกะเกณฑ์อะไรก็ลำบากนะครับ นี่เราก็มาชื่นชมกันด้านล่างดีกว่าครับ ด้านบนอาจจะยากเกินไปสำหรับ เราเพราะว่ามันสูงเหลือเกินครับ มาชมด้านล่างดีกว่า จากนั้นก็เตรียมแก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำใสสะอาดแบบนี้นะครับ เติมน้ำเข้าไป แล้วก็เอา ท่อนพันธุ์นะครับ แช่ไว้ประมาณ1คืน พอรุ่งเช้าหรือสายๆเนี่ย เราค่อยนำไปลงปลูก ในวัสดุ นะครับ ถ้าใครสนใจก็จะมี EP 1 EP 2 แปะไว้ท้ายคลิปนะครับ นี่ดูสังเกต ความงามของใบนะครับ เจ้าบราซิลที่มีร่างขยายขนาดใหญ่เมื่อความสูง ถึงระดับ 2.50 เมตรขึ้นไปนะครับ ยิ่งสูงยิ่งใหญ่ นี่ เราก็มากระบวนการเพื่อให้รากเขาดูดความชื้น ดูดน้ำขึ้นไปชดเชยจากการที่เขาโดนตัดท่อลำเลียงน้ำจากด้านล่างนะครับ นี่ใบใหญ่จริงๆนะครับ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะครับ หลังจากนั้นผมก็วางเสาหลักนะครับ หุ้มด้วยใยมะพร้าวและถุงพลาสติกขนาด 24 คูณ 26 นิ้ว มีสแฟกนัมมอสที่ชุ่มน้ำนะครับ ก็หินพัมมิสหรือหินภูเขาไฟ แช่น้ำไว้เรียบร้อย มีลวดมัดนะครับ หาซื้อได้จากร้าน Mr. DIY ผมก็ย้ายเจ้าท่อนพันธุ์บราซิลเนี่ยนะครับ ไปไว้ในกระถางที่เตรียมมาไว้ด้านล่างก็จะมีพวกสแฟกนัมมอสปูไว้ด้านล่างสุด แล้วก็มีเพอร์ไลท์ จากนั้นผมก็ใช้สแฟกนัมมอสนะครับ ค่อยๆไต่ไปตามแนวที่มีข้อลำต้นนะครับ ที่มีรากเขาโผล่ออกมาเพื่อร่อรากให้มากกว่านี้นะครับ ก็ใช้ลวดมัด รัดจุดให้แน่นนะครับ ให้แนบสนิทกับเสาใยมะพร้าวที่ผมทำไว้ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ใช้ใยมะพร้าวกับมะพร้าวได้เช่นเดียวกัน เลือกใช้วัสดุเพาะชำที่ทุกท่านพอจะหาได้นะครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องขวนขวาย อันนี้ผมทำเพื่อการทดลองการศึกษาสำหรับคนที่สนใจ ต้องการเทคนิคให้ขยายรากด้วยความเร็ว นี่ก็ถือว่าเป็นยอดที่ยกมาครั้งที่ 2 การทดลองครั้งที่ 2 ก็ถือเป็นการตอกย้ำนะครับ ว่าการทดลองครั้งแรกนั้นมีจุดอ่อนจุดด้อยยังไงก็ถือเป็นการทดลองให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจ เมื่อได้อะไรเรียบร้อยนะครับ ผมก็ใช้หินภูเขาไฟนะครับ เติมให้มีน้ำหนัก เพื่อไม่ให้กระถางเนี่ยล้มได้ง่ายนะครับ ใครมีดินมีอย่างอื่นก็ใช้ได้นะครับ ผมก็เน้นหนักไปทางวัสดุที่ค่อนข้างมีความสะอาด จากนั้นผมก็เตรียมถังน้ำนะครับ แล้วก็ใช้รองกระถางเอากระถางไว้ด้านในนี่นะครับ แล้วก็ใช้บัวรดน้ำนะครับ รดบริเวณแกนของเสา เพื่อให้ตรงเสาเนี่ยมีความชื้นสำหรับให้รากเขามายึดเหนี่ยวนะครับ เป็นการดึงดูดรากออกมาได้ง่ายขึ้น สังเกตนะครับว่าบริเวณใบของเจ้าบราซิลเนี่ยจะมีน้ำเปียกชื้น ผมก็ทำการใช้สำลีบ้างผ้าบ้าง ทิชชู่บ้างนะครับ มาเช็ดใบให้แห้งทั้งหน้าและหลัง เพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อไม่ให้เน่านะครับ เพราะเวลาเราใช้ถุงอบเนี่ย มันจะเกิดการควบแน่น แล้วก็จะมีเชื้อราเกิดขึ้นได้ง่าย ใบก็อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อราเข้าโจมตีนะครับ บริเวณปากใบทำให้เกิดอาการเน่า จากนั้นผมก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ มัดแล้วก็เอายางมัดหุ้มนะครับ ไปไว้ในที่ร่มและก็อากาศถ่ายเท และสำหรับทุกท่านที่เห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์ ก็ฝากกดหัวใจกดถูกใจกดยกนิ้วมือ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องเราด้วยครับ สวัสดีครับ